วิจารณ์ให้แซ่ด ครูเบียร์ร่ำไห้หนัก แจงดราม่า เก่งลายพราง น้องเนย จากที่ทราบกันว่าเก่งลายพรางและจอยได้เลิกรากันแล้ว และทางด้านเบียร์นุติยาได้มีการเชิญเก่งลายพราง และเนยภรรยาเก่าอีกคนของเก่งมาไลฟ์ขายของด้วยกัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ทำเอากระแสดราม่าร้อนขึ้นทันที งานนี้ครูเบียร์ได้ร่ำไห้ชี้แจง พร้อมขอยกเลิกงานโดยบอกว่าหนูขอโทษ หนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่ได้มีเจตนาเอามาเพื่อเชิดหน้าชูตาอะไรเลย เรื่องพวกนี้ หนูยอมรับเพิ่งมารู้เรื่องการตลาด เพราะหนูให้ไปเป็นก้อนแล้ว ก็ถ้าใครมีชื่อหรือทำให้กาแฟดังก็เอามา พอมีปัญหาหนูก็บอกขอแคนเซิลเขาได้ไหม ไม่เอามาอีกแล้ว หนูไม่ได้มีเจตนาดราม่าเพื่อขายของ เพียงแค่อยากออกมาชี้แจง ส่วนของพี่เก่งก็คุยแล้วว่า เอาแค่เนยกับครอบครัวมาไลฟ์ได้ไหม แค่นั้นเอง ขอโทษจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาจริงๆ